ก่อนจะพาทุกคนเข้าสู่ความหลอนในคืนนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กำลังใจจากทุกคนมีความหมายมากจริงๆ ขอบคุณครับ
คืนแรกที่มีคนเห็นนางรำ ไม่มีใครคิดว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด สถานที่นั้นเป็นอาคารเก่า ตั้งอยู่ห่างจากบ้านคน ไม่ไกลแต่ก็ไม่ใกล้พอจะมีใครเดินผ่านในเวลากลางคืน อาคารหลังนี้เคยถูกใช้จัดการแสดงพื้นบ้านมานานหลายสิบปี ก่อนจะถูกปิดทิ้งไว้ เพราะไม่มีใครใช้ และไม่มีใครอยากใช้ พื้นไม้ของเวทีเก่าจนขึ้นเสี้ยน บางแผ่นมีรอยแตก บางแผ่นมีคราบดำฝังลึก เหมือนคราบที่ล้างไม่ออก คืนนั้นมีคนเข้าไปใช้พื้นที่เพียงเพื่อเก็บของ ไม่มีการแสดง ไม่มีการซ้อม และไม่มีใครคิดจะเปิดไฟบนเวที แต่ทันทีที่ประตูถูกเปิด สิ่งแรกที่ทุกคนเห็น ไม่ใช่ความมืด คือผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางเวที เธอสวมชุดนางรำแบบเก่า ผ้าซิ่นสีหม่น เสื้อรัดตัวที่ซีดจนดูไม่ออกว่าเคยเป็นสีอะไร เครื่องประดับไม่เงา ไม่ใหม่ เหมือนผ่านการใช้งานมานาน เธอยืนหลังตรง เท้าเปล่า ปลายเท้าเปื้อนคราบดินแห้ง และคราบสีเข้มที่ดูคล้ายเลือดเก่า ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกล้าขยับ เพราะสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกผิดปกติ ไม่ใช่การที่มีคนอยู่ตรงนั้น แต่เป็นสายตาของเธอ ดวงตาของนางรำลืมกว้าง จ้องตรงมาข้างหน้า ไม่กระพริบ ไม่หลบ ไม่แสดงอารมณ์ใด ๆ เหมือนเธอไม่ได้มองคน แต่กำลังมองตำแหน่งที่ใครบางคนควรยืนอยู่ ผิวหน้าของเธอซีด แห้ง มีรอยแตกเล็กๆ เหมือนคนที่ขาดน้ำมานาน ลำคอมีรอยคล้ำ เหมือนเคยถูกกด หรือเคยรับน้ำหนักบางอย่าง ไม่มีใครกล้าถามว่า เธอเป็นใคร เพราะทุกคนรู้ดีว่า ไม่มีคณะรำ ไม่มีการแสดง และไม่มีใครควรอยู่บนเวทีนั้น ผ่านไปไม่กี่วินาที นางรำขยับ ช้า ช้ามาก แขนของเธอยกขึ้น ข้อศอกงอ ข้อมือบิด เป็นท่ารำที่ถูกต้อง เป๊ะ เหมือนคนที่ฝึกมาทั้งชีวิต ไม่มีดนตรี แต่ทุกคนได้ยินเสียงกระดูกเสียดสีกันเบาๆ กรอบ กรอบ ท่ารำแต่ละท่าต่อเนื่องไม่ผิดจังหวะ แม้จะไม่มีเสียงเพลงนำ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เธอรำเหมือนกำลังรำให้ใครดู ทั้งที่ตรงหน้าไม่มีเวที ไม่มีผู้ชม และไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น หนึ่งในคนที่เห็นเหตุการณ์ ถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่ทันทีที่เขาขยับ นางรำหยุด ทั้งร่างหยุดนิ่ง ศีรษะของเธอค่อยๆ เอียง เอียงผิดองศา เหมือนคอไม่ควรเอียงได้ขนาดนั้น ดวงตาที่ไม่กระพริบ ค่อยๆ เปลี่ยนมาจ้องที่เขา ระยะห่างไม่ถึงสิบเมตร ไม่มีเสียงขู่ ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงรอยยิ้มที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้น ทั้งที่ดวงตายังคงว่างเปล่า ในวินาทีนั้น ทุกคนรู้พร้อมกันว่า สิ่งที่อยู่บนเวทีไม่ใช่คน และการรำที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่การแสดง แต่มันคือการรำที่ยังไม่จบ และถ้ามันไม่จบ ใครสักคนต้องตายแทน
หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เห็นอย่างตรงไปตรงมา ทุกคนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครถาม ไม่มีใครยืนยัน ไม่มีใครอยากเป็นคนแรกที่พูดคำว่านางรำออกมา แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ไม่มีใครกลับไปที่อาคารหลังนั้นอีก จนกระทั่ง คืนถัดมา มีคนเห็น แสงไฟ ไม่ใช่ไฟฟ้า ไม่ใช่ไฟจากหลอด แต่เป็นแสงสีเหลืองหม่น ลอดออกมาจากช่องไม้ของเวที แสงนั้นไม่สว่าง ไม่กระพริบ และไม่เคลื่อนไหว เหมือนมีใครจุดตะเกียงทิ้งไว้ โดยไม่มีคนเฝ้า คนที่เห็นยืนดูจากระยะไกล และยืนยันตรงกันว่า บนเวทีมีใครบางคนอยู่ ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นร่างผู้หญิงในชุดนางรำแบบเดียวกับคืนก่อน คราวนี้ เธอไม่ได้ยืนเฉยๆ เธอกำลังรำ รำช้ากว่าเมื่อคืน แต่หนักกว่า ทุกท่วงท่าดูเหมือนต้องออกแรงมากกว่าปกติ ฝ่าเท้ากระแทกพื้นไม้ ดัง ตึก ตึก
เสียงนั้นไม่ควรดังจากร่างของผู้หญิงคนเดียว ทุกครั้งที่เท้าลงพื้น พื้นไม้จะสั่น เหมือนรับน้ำหนักที่มากเกินไป และทุกครั้งที่เธอหมุนตัว ได้ยินเสียง เหมือนผ้าเปียก เสียดสีกัน คนที่แอบดูเห็นชัดว่า ข้างลำตัวของนางรำมีรอยเปื้อนสีดำคล้ำ เหมือนเลือดเก่าที่แห้งติดกับผ้า จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุด ท่ารำยังคงเป๊ะ ยังคงสวย ในแบบที่ควรจะเป็น แต่ร่างกายไม่สมบูรณ์ หัวไหล่ข้างหนึ่ง ตกต่ำกว่าปกติ เหมือนเคยหลุด แล้วถูกใส่กลับอย่างลวกๆ ลำคอมีรอยแดงคล้ำชัดเจนขึ้นกว่าเมื่อคืน เหมือนรอยที่เกิดจากแรงกด ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า คืนนั้นไม่มีใครเข้าไปใกล้ แต่มีคนสังเกตเห็นบางอย่างที่น่ากลัวกว่า นางรำไม่ได้รำให้ความว่างเปล่าอีกต่อไป สายตาของเธอกวาดไปทั่ว เหมือนกำลังหาใครบางคน และเมื่อมีใครขยับตัว หรือเผลอส่งเสียง ดวงตาคู่นั้นจะหยุด แล้วจ้องไปยังจุดนั้นทันที เหมือนรู้ เหมือนเห็น ทั้งที่ระยะห่าง ไกลเกินกว่าคนธรรมดาจะมองเห็น เช้าวันถัดมา มีคนเริ่มเล่าเรื่องเก่า เรื่องที่ไม่เคยถูกพูดถึงอย่างจริงจัง เมื่อหลายปีก่อน อาคารหลังนี้เคยใช้จัดการแสดงรำเพื่อแก้บน การแสดงคืนนั้น มีนางรำหลักเพียงคนเดียว เธอรำตั้งแต่หัวค่ำจนดึก แต่ระหว่างการแสดง เธอล้ม ล้มกลางเวที ต่อหน้าคนดู เลือดออกมากจากข้างลำตัว และจากศีรษะ แต่การแสดงไม่ถูกสั่งให้หยุด เพราะพิธียังไม่จบ คนดูบางส่วนบอกว่า เห็นเธอพยายามลุกขึ้น พยายามรำต่อ ทั้งที่ร่างกายไม่ไหวแล้ว และในท่าสุดท้าย เธอล้มลงอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ลุกขึ้นมาอีก แต่การรำตามความเชื่อ ยังถือว่ายังไม่จบ เพราะไม่มีใครรำแทน คืนนั้น พิธีถูกยุติ โดยไม่มีบทสรุป ศพถูกนำออกไปอย่างเงียบๆ แล้วเวทีก็ถูกปิดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อเรื่องนี้ถูกเล่าซ้ำ ทุกคนเริ่มเข้าใจตรงกัน ท่ารำที่นางรำทำอยู่ตอนนี้ คือท่าเดียวกับคืนที่เธอตาย และการรำที่ยังดำเนินอยู่ ไม่ใช่การแสดง แต่มันคือการรำที่กำลังรอ รอให้มีใคร ขึ้นไปแทน รอให้มีใครตายแทน
หลังจากความจริงถูกพูดออกมา บรรยากาศของพื้นที่นั้นเปลี่ยนไปทันที ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อาคาร แม้แต่ตอนกลางวัน ประตูถูกปิด แต่ไม่มีใครกล้าล็อก เพราะมีความเชื่อว่า ถ้าขังมันไว้ สิ่งที่อยู่ข้างในจะยิ่งโกรธ แต่ถึงจะไม่มีใครเข้าไป นางรำก็ยังรำ ทุกคืนตรงเวลาเดิม ไม่มีเสียงดนตรี แต่คนที่อยู่ใกล้จะได้ยินเสียงฝ่าเท้ากระแทกไม้ ดังลอดออกมา ตึก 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 เสียงนั้นไม่เร็ว ไม่ช้า เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ เหมือนการฝึกซ้อมที่ไม่เคยหยุด ตัวละครหลักเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เห็นนางรำตั้งแต่คืนแรก และหลังจากคืนที่สอง เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถูกมอง ไม่ใช่ตอนอยู่ใกล้เวที แต่ตอนอยู่ที่อื่น บางครั้ง ขณะนั่งอยู่ในบ้าน เขาจะรู้สึกเหมือนมีใคร ยืนมองอยู่ด้านหลัง เมื่อหันกลับไป ไม่มีอะไร แต่ความรู้สึกไม่หาย คืนที่สาม เขาเห็นนางรำใกล้กว่าทุกครั้ง ไม่ใช่เพราะเขาเข้าไปใกล้ แต่เพราะเธอเข้ามาใกล้เอง เธอไม่ได้อยู่กลางเวที แต่ยืนอยู่ตรงขอบ ปลายเท้าข้างหนึ่งล้ำออกมา เหมือนกำลังก้าวลง ท่ารำของเธอยังคงต่อเนื่อง แต่คราวนี้ศีรษะของเธอไม่ตั้งตรง คอพับ เหมือนหัก แต่ยังขยับได้ ดวงตาคู่นั้นจ้องตรงมาที่เขา ไม่กวาด ไม่มองผ่าน จ้องเหมือนรู้ว่าเขาคือใคร เขาเห็นชัดว่าผิวหนังบริเวณแขนหลุดลอกเป็นแผ่น เหมือนถูกแช่น้ำมานาน บางจุดเห็นเป็นสีคล้ำ เหมือนเลือดคั่งอยู่ใต้ผิว และที่น่ากลัวที่สุดคือ ลมหายใจ นางรำหายใจ ไม่แรง ไม่หอบ แต่เป็นเสียงแหบ ติดขัด เหมือนปอดไม่ควรใช้งานได้อีกแล้ว ในคืนนั้น เขาได้ยินเสียงเป็นครั้งแรก ไม่ใช่เสียงพูด ไม่ใช่เสียงร้อง แต่เป็นเสียงครางเบาๆ ดังออกมาจากลำคอในจังหวะเดียวกับท่ารำ เหมือนทุกการเคลื่อนไหวทำให้ร่างกายเจ็บปวด แต่เธอยังรำต่อ
เช้าวันถัดมา มีคนหนึ่งหายไป ไม่ใช่ตัวละครหลัก แต่เป็นชายที่เคยยืนดูการรำจากระยะไกลในคืนที่สอง ไม่มีใครเห็นเขาออกจากบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน แต่มีคนพบรอยเท้า รอยเท้าเปื้อนดินและคราบสีเข้มนำไปทางอาคารเก่า รอยเท้านั้นไม่ใช่รอยรองเท้า เป็นรอยเท้าเปล่า และมีรอยลากยาวไปตามพื้น เหมือนมีใครถูกดึง ถูกลาก เข้าไปข้างใน เมื่อคนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันไปดู ไม่มีใครกล้าเข้าไปลึก แต่ทุกคนเห็นตรงกันว่า บนเวทีมีคราบเลือดใหม่ ยังไม่แห้ง และท่ารำในคืนนั้นเปลี่ยนไป นางรำรำด้วยจังหวะที่หนักกว่าเดิม เร็วกว่าเดิม และในบางท่า แขนของเธอดูเหมือนจะยาวขึ้น ไม่ใช่เพราะร่างกายเปลี่ยน แต่เพราะมีเงาอีกเงาหนึ่งซ้อนอยู่ด้านหลัง เหมือนมีใครพยายามรำตาม แต่ทำไม่ได้ part ที่สามจบลงด้วยความแน่ใจอย่างหนึ่ง การรำไม่ได้ต้องการคนตาย แต่มันกำลังสะสม และคนต่อไปอาจไม่ใช่คนที่เข้าไปดู แต่อาจเป็นคนที่ถูกเลือกตั้งแต่ต้น
หลังจากมีคนหายไป ไม่มีใครกล้าพูดคำว่าบังเอิญอีกต่อไป ทุกคนรู้แล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล่า ไม่ใช่ข่าวลือ และไม่ใช่สิ่งที่มองข้ามได้ อาคารหลังนั้นถูกปล่อยให้เงียบ ไม่มีใครเข้าใกล้แม้แต่เวลากลางวัน แต่ความเงียบไม่เคยหยุดการรำ คืนถัดมา ตัวละครหลักตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้ง ไม่ใช่ฝัน ไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นความรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้มาก เขาไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้เห็นเงา แต่ร่างกายรับรู้ได้ทันทีว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียว คืนนั้น เขาตัดสินใจไปใกล้อาคารเก่า ไม่ใช่เพราะอยากพิสูจน์ แต่เพราะรู้สึกว่าถ้าไม่ไป บางอย่างจะเข้ามาหาเขาเอง เมื่อเขาไปถึง เวที สว่าง ไม่ใช่ไฟ แต่เป็นแสงหม่นที่เหมือนแสงจากตะเกียงเก่า และบนเวที นางรำยืนอยู่ ไม่ใช่คนเดียว ด้านหลังเธอมีเงาอีกเงาหนึ่ง รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ไม่สมบูรณ์ ศีรษะก้มต่ำ แขนห้อย ขาข้างหนึ่งเหมือนลากไปกับพื้น เงานั้นพยายามขยับเลียนแบบท่ารำแต่ทำไม่ได้
ทุกครั้งที่ขยับ ร่างนั้นจะกระตุกเหมือนเจ็บปวด และทุกครั้ง นางรำจะรำต่อโดยไม่สนใจ เหมือนกำลังบังคับ ตัวละครหลักเห็นชัดว่าเงานั้นคือชายที่หายไป ผิวหนังของเขาซีด บวม บางจุดมีรอยถลอกเหมือนถูกลากกับพื้นไม้ ดวงตาเปิดค้างแต่ไม่มีแววชีวิต ร่างนั้นไม่ได้ยืน แต่ถูกดึงให้ยืน เหมือนถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของการรำ นางรำหมุนตัว ในจังหวะเดียวกัน ร่างด้านหลังถูกบิดตาม เสียงกระดูกดังชัด กรอบ กรอบ ตัวละครหลักขยับถอยหลัง แต่พื้นไม้ส่งเสียงดัง ในทันที การรำหยุด ทั้งสองร่างหยุดพร้อมกัน ศีรษะของนางรำค่อยๆหันมา ช้า ช้ามาก ดวงตาที่ว่างเปล่าจ้องตรงมาที่เขา ครั้งนี้ไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงสีหน้าที่แสดงความไม่พอใจ เหมือนคนที่ถูกขัดจังหวะในสิ่งที่กำลังจะจบ นางรำก้าวลงจากเวที เท้าเปล่าแตะพื้น คราบเลือดทิ้งรอยไว้ทุกย่างก้าว ระยะห่างใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาเห็นชัดว่า แผลที่ข้างลำตัวเปิดกว้างเหมือนยังไม่เคยสมาน เลือดเก่าและเลือดใหม่ผสมกันไหลช้าๆ เมื่อเธอหยุดตรงหน้าเขา ระยะไม่ถึงหนึ่งเมตร เขาได้กลิ่น กลิ่นคาวผสมกลิ่นอับของไม้เก่า นางรำยกแขนขึ้น ไม่ใช่ท่ารำ แต่เป็นท่าเหมือนกำลังเชื้อเชิญ เหมือนกำลังบอกว่า ถึงตาแล้ว ร่างด้านหลังถูกดึงให้ก้าวตาม แต่ขารับน้ำหนักไม่ไหว ร่างนั้นทรุดลง ในจังหวะเดียวกัน เสียงประดูกดังแตก นางรำหยุด เธอมองร่างนั้นเพียงชั่วครู่ ก่อนจะหันกลับมาจ้องตัวละครหลักอีกครั้ง เหมือนกำลังตัดสินใจ คืนนั้นเขารอด ไม่ใช่เพราะเธอเมตตา แต่เพราะการรำยังไม่พร้อม และเขารู้ทันทีว่า ครั้งหน้า เธอจะไม่ปล่อยให้เขายืนดูอีกแล้ว จบลงตรงนั้น พร้อมกับความจริงที่ชัดเจนที่สุด การรำกำลังใกล้จบ และเมื่อมันจบ ต้องมีคนตายแทน
หลังจากคืนนั้น ตัวละครหลักไม่กลับไปใกล้อาคารอีก ไม่ใช่เพราะความกลัวอย่างเดียว แต่เพราะเขารู้แล้วว่า สิ่งที่อยู่บนเวทีรู้จักเขา
รู้ว่าเขาเห็น รู้ว่าเขาเข้าใจ และรู้ว่าเขาเป็นหนึ่งในตัวเลือก แต่การรำยังไม่หยุด ทุกคืน เสียงฝ่าเท้ากระแทกไม้ยังดังเหมือนเดิม ตึก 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 บางคืน เสียงนั้นหนักขึ้น เหมือนมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร่าง และบางคืน เสียงจะขาดหายไป เหมือนการรำสะดุด เช้าวันหนึ่ง มีคนพบศพ ไม่ใช่บนเวที ไม่ใช่ในอาคาร แต่เป็นหลังอาคาร ตรงจุดที่พื้นดินเป็นโคลน ศพอยู่ในสภาพนอนคว่ำ แขนบิดผิดรูป ขาเหยียดตึง ปลายเท้าเปื้อนคราบเลือดและดิน เหมือนผ่านการยืนบนพื้นแข็งเป็นเวลานาน ไม่มีใครบอกว่าเขาเข้าไปที่นั่นทำไม แต่ทุกคนรู้ว่าเขาเคยพูด อยากจบเรื่องนี้ คืนนั้นการรำเปลี่ยนไป นางรำรำช้าลง ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะเหมือนใกล้ถึงท่าสุดท้าย ตัวละครหลักยืนมองจากระยะไกล ไม่เข้าไป ไม่ขยับ ไม่ส่งเสียง เขาเห็นชัดว่า บนเวทีไม่มีเงาซ้อนอีกแล้ว มีเพียงนางรำเพียงร่างเดียว ร่างกายของเธอดูสมบูรณ์ขึ้น บาดแผลบางส่วนปิดลง เลือดไม่ไหล แต่ดวงตายังคงว่างเปล่า ท่ารำค่อยๆ ดำเนินไป จนถึงท่าสุดท้าย ท่าที่ทุกคนเคยได้ยินว่า เป็นท่าที่เธอล้มและไม่ลุกขึ้นอีก คราวนี้ เธอไม่ล้ม เธอยืนนิ่ง ชั่วอึดใจหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆ ก้มศีรษะ เหมือนการแสดงที่จบลงอย่างสมบูรณ์ เสียงฝ่าเท้าหยุด ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง แสงหม่นบนเวทีดับลง และร่างของนางรำค่อยๆ เลือนหาย ไม่มีเสียง ไม่มีลม ไม่มีการหายไปอย่างหวือหวา เหมือนการแสดงที่ถึงตอนปิดม่าน หลังจากคืนนั้น อาคารเงียบสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีใครเห็นนางรำอีก เวทีถูกปิด และไม่มีใครคิดจะเปิด ตัวละครหลักยังมีชีวิตอยู่ แต่เขารู้ดีว่า การรำไม่ได้จบเพราะครบพิธี มันจบ เพราะมีคนตายแทนเรียบร้อยแล้ว และถ้าวันใด มีใครเปิดเวทีนั้นอีก ถ้าวันใดมีใครคิดจะใช้พื้นที่นั้น การรำจะเริ่มใหม่ ไม่ใช่เพราะผีอาฆาต ไม่ใช่เพราะคำสาป แต่เพราะการแสดงบางอย่าง ถ้ามันเริ่มแล้ว มันต้องจบด้วยชีวิตของใครสักคน นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อขู่ใคร แต่เป็นเรื่องที่ถูกทิ้งไว้ในสถานที่จริง และอาจยังรอ คนดูคนต่อไป ก่อนจะจบเรื่องนี้ อยากให้คุณลองคิดดูให้ดี การรำที่คุณเพิ่งฟังไป อาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเพื่อความหลอน แต่คือเรื่องของพิธี ความเชื่อ และการแสดงที่เริ่มแล้ว ไม่เคยถูกทำให้จบอย่างถูกต้อง เพราะในบางสถานที่ บางเวที บางพิธี ไม่ได้ต้องการคนดู แต่ต้องการคนแทน และเมื่อมันเลือกแล้ว ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสเดินออกมา ถ้าคุณเคยได้ยินเสียงฝีเท้าในที่ที่ไม่ควรมีใคร หรือเคยรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังแสดง ทั้งที่ไม่มีคนดู บางที คุณอาจไม่ได้คิดไปเอง ขอบคุณที่รับฟังเรื่อง การรำที่ต้องมีคนตายแทนจนจบ ถ้าคุณชอบ เรื่องเล่าหลอนๆที่อ้างอิงจากสถานที่จริง สมจริง ไม่เวอร์ และชวนให้คิด อย่าลืมติดตามช่อง มันหมูเล่าเรื่อง เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่ไม่ควรถูกเล่า แต่ก็ยังไม่จบ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไป ถ้าคุณยังกล้าฟัง